ส่วนใหญ่ค่ะที่ทำให้ตัวเราเองไม่มีพลัง เพราะเราไม่เคยชมตัวเอง พี่ปิ๋วก็เป็นคนหนึ่งที่เคยติดค่ะว่าเฮ้ยถ้าชมตัวเองอะภาษาใต้เขาเรียกว่าเหลิง การเยินยอตัวเองอะเรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันเป็นเรื่องไม่ดีอะเรากำลังทำให้ตัวเราเองอะค่ะกดตัวเราเอง วิธีการในการที่คุณ empower ตัวเองให้พลังตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณกล้าที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับชีวิตไม่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ตามค่ะค่ะ จง yes กับตัวเองค่ะ เย้ ฉันเอาชนะตัวเองได้แล้วเว้ย empower ตัวเองให้พลังตัวเองปลุกพลังตัวเองค่ะ จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะเขาไม่ฟังเสียงใครค่ะ นอกจากเสียงคุณค่ะ ถ้าเสียงที่คุณพูดกับตัวคุณเอง คือเสียงที่บั่นทอนตัวเอง คือคำพูดที่ทำร้ายตัวเอง จิตวิญญาณค่ะ เขาเชื่อคุณค่ะ ภาษาที่คุณมีกับตัวคุณเองอะคุณมีภาษาแบบไหนล่ะ ที่เป็นภาษาที่คุณทำให้ตัวเองกดศักยภาพของตัวคุณเองหรือเปล่า หรือภาษาที่ปลุกพลังตัวเอง ภาษาที่ empower ตัวเอง เป็นภาษาที่ฉุดตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำ เป็นภาษาที่ปลุกไฟปลุกพลังภายในตัวคุณ จิตวิญญาณของคุณเขาฟังเสียงคุณเท่านั้นค่ะ เสียงคุณมีอำนาจ มากกว่าเสียงคนคนอื่นทั้งหมดค่ะ คุณกำลังปลุกยักษ์ภายในตัวคุณเองที่หลับไหลให้มันตื่นขึ้นมา ให้มันมีพลังค่ะ ให้มันมีไฟที่ลุกโชนค่ะ เมื่อคุณปลุกยักษ์ตัวคุณเองบ่อยๆค่ะ empower ตัวคุณเองบ่อยๆ ยักษ์คุณจะมีพลังอำนาจค่ะ และสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้ค่ะ มีคำพูดหนึ่งของแอนโทนี โรบิน เราทุกๆคนมีความสามารถและมีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในที่เพียงพอแล้วจะทำให้เราทุกคนประสบความสำเร็จ จง empower ให้กับตัวคุณเอง พูดกับตัวคุณเอง ในการที่จะยกตัวคุณเองให้สูงขึ้น แล้วสร้างสรรค์ชีวิตของตัวคุณเองให้เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการ